ยอดฝรั่งปลูกไปดีๆทำไมยอดเหี่ยวแบบนี้มีปัญหามาจากอะไรไปติดตามรับชมกับวิดีโอในวันนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของฝรั่งนะครับแล้วก็มีตัวอย่างที่เหมือนกับที่สมาชิกส่งมาถามนะครับก็เลยเอาตัวอย่างมา อธิบายในวิดีโอนี้นะครับเพื่อให้รู้สาเหตุนะครับที่ไปที่มานะครับแล้วก็วิธีการป้องกันและรักษาที่จะไม่ให้ฝรั่งเกิดเป็นเคสแบบนี้นะครับสมาชิกถามมาว่า ปลูกฝรั่งไป ปลูกอยู่ดีๆทีแรกยอดก็พุ่งยอดก็สดชื่นอยู่ดีๆทำไมยอดมันเหี่ยวลงเหี่ยวลงเอ๊ะพอมาไล่ดู ข้างล่างทำไมมันยังเขียวและข้างล่างทำไมแตกกิ่งใหม่ อ้าวมันไม่ตายทั้งต้นมันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยให้สมาชิกกลับไปดูว่า กลับไปดูหน่อยครับ บริเวณกิ่งมีรูอะไรไหมนะครับสมาชิกก็ไปไล่ดูก็เลยเก็ตนะครับว่า จริงๆแล้วที่มันเหี่ยวลงถูกหนอนเข้าไปทำลาย เขาเรียกว่าใจกลางกิ่งนะครับหรือว่าเป็นไส้ในของฝรั่งนะครับนี่เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูนะครับนี่ ไม่รู้ว่ากล้องมันจะโฟกัสหรือเปล่านี่ครับ อันนี้บริเวณที่ถูกเจาะเข้าไปทำลายนะครับก็จะเห็นว่ามีรูที่หนอนเนี่ยมันเจาะขึ้นด้านบนนะครับหนอนพวกนี้คือเวลากินนะครับมันจะเจาะกินขึ้นด้านบนซึ่งฝรั่งตรงนี้เองเป็นฝรั่งที่ผมขยายพันธุ์ไว้ยังไม่ทันจะเอาไปปลูกเลยนะครับแล้วบังเอิญ ให้ต้นนี้น่าจะอยู่ตรงที่ไม่ได้พ่น สารป้องกันไว้นะครับแล้วมันก็รู้ดีด้วยนะครับแล้วก็มา เจาะของเราเรียบร้อยนะครับก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างในวันนี้เพื่อที่จะอธิบายนะครับ เริ่มจากสาเหตุก่อนนะครับที่มันจะสร้างปัญหาแบบนี้คือสาเหตุ ที่ยอดเหี่ยวลงแต่ มันไม่ได้เหี่ยวทั้งต้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราเห็นอย่างนี้แล้วถ้าเกิดมันเหี่ยวลงไปทั้งต้นถ้าเป็นแบบนี้คือระบบรากมีปัญหาต้นตายทั้งต้นแน่นอนถ้ามันเป็นอาการแบบนี้แต่ถ้าเกิดพอเราไล่ไปแล้วนะครับ มันยังมีเขียวอ้าวข้างล่างแตกยอด ใหม่ ข้างบนเหี่ยวอ่าอาการ แบบนี้คืออาการหนอนเข้าเจาะกิ่งนะครับแล้วก็ เข้าไปกินไส้ในของกิ่งฝรั่งเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าไส้ในของกิ่งฝรั่งมันมีอะไรนะครับแล้วทำไม หนอนมันถึงเข้าไปกิน เดี๋ยวใช้เป็นตัวนี้อธิบายแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอ อ่าตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะ โชว์ให้เห็นนะครับก่อนที่จะ ไปเปิด ที่มันเป็นปัญหาอยู่นะครับว่า มันเข้าไปเนี่ยมันไปกินอะไรแล้วทำไมมันทำให้ยอดฝรั่งเรามันเหี่ยวลงนะครับและข้างในมันมีอะไรให้มันกินมันถึงได้มาเจาะกินของเราแล้วไอ้หนอนพวกนี้คือ รักษาง่ายด้วยนะครับที่จะป้องกันไม่ให้มันเข้ามาเจาะนี่ เดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ ข้างในนะครับนี่จะเห็นว่าข้างในนี่มันจะมีไส้กลวงๆแบบนี้นะครับ ไล่ไปตามยาวของกิ่งนะครับอันนี้คือไส้ปกติที่ไม่มี หนอนเข้าไปเจาะนะครับนี่คือไส้ปกติแล้วเมื่อเราเจอ ยอดที่เป็นอาการเหมือนที่ผมเอามาทำเป็นตัวอย่างก็คือให้ทราบไว้เลยได้ว่า ถ้ามีรูด้วยที่มันเข้าไปนะครับ ก็แสดงว่าหนอนเข้าไป เจาะเข้าไปกินยอดฝรั่งแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับ จากตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออธิบายใกล้ๆนี่ครับเดี๋ยวผมจะตัดบริเวณนี้นะครับ ให้เห็นว่าตรงที่รูมันอยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นี่เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนี่ครับนี่คือรอยมัน นี่เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมกันนะครับว่าข้างใน มีน้องหนอนอยู่หรือเปล่านะครับอ้าว นี่ครับโอเค เดี๋ยววิดีโออาจจะไม่โฟกัสเห็นยังครับนี่ครับ ตัวสีแดงๆครับ นี่ฮะ นี่ครับที่อยู่สีแดงๆนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยว ผมขอเอามือบังก่อนนะครับ โอ้โหมันโดดไปแล้วครับนี่นี่ยังอยู่นี่นะอยู่ที่ใบนะครับนี่ นี่ครับนี่คือหนอนเจาะ ลำต้นนะครับที่จะเข้าไป กัดกินไส้ในของฝรั่งนี่ นี่นะครับจำเลยยังอยู่นะครับ ให้เห็นชัดๆกล้องน่าจะโฟกัสละนะครับ ผมจะแช่ภาพให้นานหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้ให้หลายคนเห็นว่าเออหนอนเนี่ย มันขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ทำไมมันไปถึงกลางลำต้นได้คราวนี้การกำจัดนะครับถ้าหากกรณีที่เจอมันไม่กี่ต้นนะครับเราก็สามารถที่จะกำจัดมันได้เลยก็คือทำลายมันทิ้งไปเลยครับนี่ ผมใช้เป็นกรรไกรโหดไหม ตัดเรียบร้อยครับ แล้วนี่คือที่มันเข้าไปเจาะกินครับนี่คือ ที่มันเข้าไปเจาะไม่ไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่านะครับนี่คือเข้ามันเข้าไปเจาะไปกินเรียบร้อยครับไส้ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะเกิดอาการเหี่ยวแบบนี้ใบก็จะร่วงหล่นลงมาอ่าคราวนี้เราทราบของอ่าที่มาของปัญหาแล้วนะครับคราวนี้เราจะต้องมา ดูในเรื่องของการป้องกันการป้องกันฝรั่งไม่ใช่เรื่องยากที่จะไม่ให้ อ่าที่จะป้องกันไม่ให้หนอนพวกนี้นะครับมันมา กัดกินกิ่งที่เป็นฝรั่งอ่อนของเราได้นะครับ การดูแลนะครับก็เริ่มจากการที่เราจะต้องอ่าหนึ่งเดือนนะครับ เราอาจจะต้องพ่นสารในเรื่องของการป้องกันกำจัดซึ่งการพ่นหนึ่งครั้งเนี่ยจะสามารถป้องกันเพลี้ย พวกแมงวีขาว พวกหนอนต่างๆที่จะมากัดกินใบนะครับอย่างใกล้ๆกันอย่างของมะม่วงเนี่ยเนี่ยก็อย่างที่เห็นที่ผมเคยอธิบาย อันนี้ มันอยู่ใกล้นะครับก็เลยเอามาให้ดูนะครับว่า ถึงเราดูแลถี่นะครับแต่ถ้าเกิด ฝนตกหรืออะไรเนี่ยก็จะมีพวกแมลงเข้ามากัดกินใบดังนั้นการดูแลฝรั่งก็เหมือนกันนะครับเราต้องมาสำรวจนะครับถ้าหากกรณีมีฝนตกบ่อยนะครับชะล้างออกไปนะครับ สัปดาห์นั้นถือว่า สารที่พ่นไปเนี่ย มันเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับเพราะว่าถ้าฝนตกนานๆชะล้างออกไปเนี่ย กิ่งก็จะถูกชะล้างออกไปนะครับทำให้กิ่งเนี่ยปลอดภัยสำหรับแมลง หนอนต่างๆที่มันจะเข้ามากัดกินดังนั้นเราควรจะต้อง พ่นใหม่พ่นซ้ำนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกรณีเหมือนที่ผมเอาให้เห็นนะครับก็คือ กิ่งของฝรั่งเนี่ยถูกเจาะด้วยหนอนนะครับ คราวนี้เมื่อสำรวจนะครับและป้องกันแล้วสารที่ใช้ป้องกันมีอะไรบ้าง ไปทางอินทรีย์ก่อนครับมีประมาณ สามต้นห้าต้นไม่เกินสิบต้นผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นน้ำส้มควันไม้นะครับหรือสาร เขาเรียกว่า สกัดจากสะเดานะครับที่หมักโดย กลุ่มสารพอดเจ็ดนะครับก็คือเป็นหัวเชื้อพอดเจ็ดเอามาหมักพวก เม็ดสะเดานะครับหรือพวกกลุ่ม วัชพืชเขาเรียกว่ากลุ่มพืชที่มีพิษที่เอามาหมัก แล้วก็เอาสามารถที่จะเอามาใช้ได้อย่างพวกหนอนตายอยากนะครับอันนี้ที่จำได้ก็คือตัวเดียวที่ผมจำได้มันมีหลายตัวแต่ก็คือไม่ได้พูดหมดเนาะอันนี้ยกตัวอย่างกรณีอินทรีย์ก็คือมีน้ำส้มควันไม้ครับเป็นน้ำหมัก ที่หมักพวกสมุนไพรจากสารพอดเจ็ดครับและคราวนี้ มีเยอะๆเหมือนของผมเนี่ยต้นใหญ่ๆเหมือนของผมเนี่ยคืออายุสองปีขึ้นไปแล้วก็ คือเลิกตั้งแต่สิบต้นจะถึงร้อยต้นของของเราเนี่ยมียาวไปประมาณ สามไร่เนี่ยคือฝรั่งจะเป็นรุ่นนี้นะครับก็จะมีทั้งกิมจูและเป็นของไต้หวันพันธุ์อื่นๆเนี่ยคือเราจะพ่น ทีเดียวนะครับหนึ่งเดือนเราจะพ่นหนึ่งครั้งเพื่อป้องกันหนอนพวกนี้นะครับที่มันจะมาอยู่ตามกิ่งมันจะมากินยอดนะครับเราก็จะใช้เป็น ถ้าใหญ่ขนาดนี้ผมจะใช้เป็นถังสองร้อยลิตรนะครับแล้วก็เป็นสายลากนะครับในสวนคือร้อยเมตรเนี่ยก็จะสลับ คือพ่นตรงหัวสวนนะครับแล้วก็ไปกลางสวนเพราะว่ากลางสวนเนี่ยจะลากไปท้ายสวนได้นะครับก็คือ ลากซ้ายขวาเนี่ยมันคือร้อยเมตรนะครับก็ลากได้ทั้งหมดสี่ร้อยเมตรต่อการ พ่นนะครับของผมนี่คือพ่น สองถังถังละสองร้อยลิตรนะครับก็คือมันต้นมันเยอะแล้วก็เราก็จะพ่นให้ชุ่มนะครับโดยการพ่นเนี่ยเราจะปรับหัวให้เป็นหัว กึ่งฝอยนะครับกึ่งฝอยก็คือถ้ามันสูงเนี่ยคืออาจจะต้องปรับที่มันไม่ได้เป็นฝอยมากเท่าไหร่นะครับฉีดตั้งแต่ยอดลงมานะครับให้ชุ่มเลยนะครับแล้วก็ลงมาที่กิ่งส่วนใหญ่แล้วหนอนพวกนี้มันจะไปเจาะกินตรงกิ่งที่มันเป็นกิ่งอ่อนๆนะครับที่เป็นระดับสีที่เป็นช่วงสี น้ำตาลกึ่งเขียวนะครับพวกนี้คือมันจะเข้าไปกินพวกนี้มันจะง่ายในการที่มันเข้าไปเจาะกินกิ่งนะครับก็คือสารที่นำมากำจัดนะครับกลุ่มที่สามารถนำมาใช้ได้ที่ผมชอบใช้บ่อยๆเลยหมายถึงว่าซื้อง่ายราคาไม่แพงนะครับแล้วก็พ่นไปเนี่ย ในเรื่องของการใช้เนี่ย ก็ใช้ง่ายจะเป็นพวกอะบาเมกตินนะครับหรือคาร์บาริลแปดสิบห้าหรือว่าเราเรียกกันติดปากก็คือเซฟวินแปดสิบห้านั่นเองเราก็จะเอามาใช้พ่นได้นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่สารที่เรียกว่าเร่งประสิทธิภาพในเรื่องของที่เขาชอบเรียกกันว่าสารเร่งซึมสารจับใบพวกนี้นะครับก็ใส่เข้าไปได้เพื่อทำให้น้ำที่ผสมสารต่างๆที่เราเอาไปกำจัดเนี่ยมันเข้าไปเกาะเป็นเกราะป้องกันนะครับ การชะล้างจากฝนหรือ ทำให้สารพวกนี้มันไปเคลือบ ตัวแมลงอย่างเช่นพวกเพลี้ยแป้งพวกนี้มันก็จะทำให้น้ำเนี่ยซึมลงไปหาตัวพวกเพลี้ยแป้งเพราะว่าเราอ่ะพ่นไปรวบหมดเลยนะครับมันจะสามารถกำจัดได้ทั้งเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนนะครับแล้วก็เป็นพวกแมงหวี่ขาวพวกนี้เราก็พ่นไปนะครับ มันก็จะสามารถป้องกันได้ก็เหมือนที่ผมบอกครับว่าหนึ่งครั้งเนี่ยเราพ่นเนี่ยเราจะสามารถทำได้หมดเนี่ยเหมือนใกล้ๆผมนี่ก็เนี่ยเหมือนที่ผมบอกถ้าฝนลงตกบ่อยๆเนี่ย ก็มันถูกชำระล้างออกไปนะครับแมลงพวกนี้มันก็จะเข้ามา เกาะกินได้อีกอันนี้คือยกตัวอย่างอยู่ใกล้ตัวเลยว่าอันนี้เป็นเฟิร์นของมี่อยู่ใกล้ตัวมากก็เลยยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ก็สรุปท้ายวิดีโอนะครับก็คือสาเหตุที่ฝรั่งยอดเหี่ยวนะครับแล้วไม่ได้เหี่ยวทั้งต้นเนี่ยก็คือเกิดมาจากหนอนเจาะกิ่งนะครับ ก็คือเกิดจากการที่มันเนี่ยเข้าไปกิน เอ่อเขาเรียกว่าไส้ในของฝรั่งนะครับ การสำรวจก็คือต้องมาหมั่นสำรวจว่าช่วง ในสวนของเราเนี่ยมันมีเคสแบบนี้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเคสหนอนที่เข้าไปกินแล้วเนี่ยเราควรจะต้องป้องกันโดยทันทีนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ากิ่งไหนมันถูกแมลงพวกนี้มันมาไข่ไว้แล้วมันฟักตัวมาเป็นหนอนเนี่ยมันจะเจาะเข้าไปในกิ่งของเรานะครับนั่นคือต้องรีบกำจัดถ้าเกิดเจอมันของผมแล้วนะครับของผมพอดีมันเกิดที่กิ่งชำนะครับเป็นถุงชำอยู่นะครับก็เป็นเรือนที่อยู่ในโรงเรือนเนี่ยเราก็พ่นอยู่แล้วนะครับก็กำจัดไปในตัวส่วนปลายใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็เลือกพ่นที่เดือนละหนึ่งครั้งอ่ะแล้วถ้าเกิดใคร ที่มีการเก็บผลผลิตอยู่นะครับก็สามารถที่จะพ่นได้เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยผลผลิตมันจะอยู่ระดับระดับเนี้ยระดับที่มันอยู่แนวล่างอย่างของผมเนี่ยนะครับ จะอยู่แนวนี้แต่ว่ากิ่งเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนซึ่งเราก็ไม่ได้พ่นโดนพวกนี้อยู่แล้วอีกอย่างถ้ามันจะหยดหรือจะมันจะโดนบางคนกังวลว่ามันจะไปโดนผลคือเราห่อไว้เนี่ย มันไม่สามารถที่มันจะเข้าไปในผลได้เพราะมันเป็นละอองที่เราพ่นลงไปนะครับ มันก็จะไปอยู่ที่ยอดเท่านั้นนะครับมันไม่ได้ลงมาที่ถุงก็มีวิธีการกำจัดนะครับประมาณนี้ สาเหตุก็ได้สรุปไปแล้วนะครับก็ ให้เอาวิธีที่ผมสรุปในวันนี้ไปปรับใช้นะครับ แล้วก็เอาไปดูแลฝรั่งที่ท่านปลูกนะครับจะได้ปลอดภัยจากเขาเรียกว่าจากหนอนที่มันจะเข้าไปเจาะกิ่งนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรายการเราอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ